แต่การฟังเพลงเนี่ยมันทำให้กระตุ้นถึงความทรงจำในอดีต ซึ่งทำให้คุณนึกถึงทั้งปัญหารวมไปถึงความทรงจำที่ดีๆในช่วงอดีตด้วยสำหรับผมถ้าผมฟังเพลงก็เคยสัญญาหรือลาก่อน หรือได้อย่างเสียอย่างหรือยินยอมของอัศนีวสันต์เนี่ย มันจะทำให้ผมนึกถึงสมัยวัยเด็กช่วงป.5 ป.6 แล้วก็ม.1 ม.2 ที่ผมชอบฟังเพลงอัศนีวสันต์ทำให้นึกถึงความทรงจำในยุคนั้น ซึ่งล้วนแล้วแต่ส่วนใหญ่เป็นความทรงจำที่ดีเยี่ยม ทุกคนจะคิดว่าการแข่งขันกีฬายุคทองเนี่ยมันจริงๆตอนนั้นคือยุคอายุ 16-19 ปี ผมเนี่ยจะระลึกถึงไมเคิลจอร์แดน แลร์รี่เบิร์ดเมจิกจอห์นสันว่าโอ้โหตอนนั้นน่ะมันเป็นบ้าเลย เด็กซึ่งโตจากยุคนี้อีกหน่อยมันก็จะพูดถึงอะไรอะ ลูก้าดอนคิชแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์เด็กซึ่งโตจากยุคนี้มันอาจจะพูดถึงเอ็มบัปเป้หรือฮาเลนใช่ไหมผมเจอคนรุ่นเก่าเขาจะพูดถึงเปเล่สุดยอดโยฮันครอฟสุดยอดฟรานซ์บัคเกนบาวเวอร์ส่วนถ้าคุยกับคนยุคผมเราก็บอกว่าสมัยก่อนรูดกูลิตสุดยอดมาโกแวนบัสเตนสุดยอดเดวิดเบคแฮมสุดยอดเลโอเนลเมสซี่โรนัลโดสุดยอด nostalgia ความระลึกถึงอดีตด้วยความรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันสมบูรณ์ไปหมดมันเป็นสภาวะความเป็นปกติทางจิตวิทยา ปิดท้ายด้วยเรื่องเบาๆนะครับผมตัดผมทรงนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมนึกถึงคีอานู รีฟส์นะฮะ ผมตัดผมทรงนี้เพราะว่าลึกๆเนี่ยนะฮะผมคิดถึงสมัยที่ผมอยู่ในเครื่องแบบ แล้วตัดผมทรงนี้เนี่ยมันต้องให้มียุ่งๆนิดๆข้างบนนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ยุ่งๆนิดๆข้างบนเนี่ยมันจะสะท้อนว่าตนเองต้องการ ให้ดูภาพพจน์ เรียบร้อยนะฮะซึ่งถ้าต้องการให้มีภาพพจน์เรียบร้อยเนี่ยจะถือว่าเป็นคนซึ่งน่าเบื่อเพราะฉะนั้นก็เลยต้อง เอาเจลแล้วก็ขยับแล้วก็ดึงให้ข้างบนเนี่ย มันชี้นิดๆหน่อยๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำกันในสมัยวัยรุ่นนะฮะ ตลกมากนะฮะทำผมเรียบร้อยไปโรงเรียนไม่ได้แต่ว่าทำผมยุ่งๆไปโรงเรียนเนี่ย ให้มันดูยุ่งเหยิงเล็กน้อยเนี่ยด้วยความตั้งใจเนี่ยแล้วทำเป็นเหมือนว่าไม่ได้ตั้งใจให้มันยุ่งเหยิงเล็กน้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น มันก็แปลกดีแต่ว่าผมเองผมเป็นคนซึ่งชอบนึกถึงอดีตนะเพราะฉะนั้นตอนที่ผมเห็นรายงานชิ้นนี้ของ The Matter เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันโดนแต่ว่าผมนึกไปนึกมาไปมาโรค nostalgia โรคนี้เนี่ยผมไม่ใช่คนเดียวซึ่งเป็นฮะปรากฏว่าตามที่ Washington Post รายงานแล้วก็มีเว็บไซต์ข้อมูลซึ่งเกี่ยวกับ nostalgia หรือการระลึกถึงอดีตผ่านเพลงเนี่ยนะฮะซึ่งช่วยกระตุ้นด้านจิตวิทยาให้นึกถึงอดีตเนี่ย The Matter ได้เขียนออกมาว่า YouGov นะฮะบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลอันดับต้นๆจากประเทศอังกฤษเนี่ยได้สำรวจความคิดเห็นคนกลุ่มตัวอย่างจำนวน 2,000 คนในสหรัฐอเมริกาว่าพวกเขาคิดว่าศตวรรษไหนที่เป็นเหมือนยุคทอง แล้วก็เป็นเหมือนยุคมืดผ่านหลายๆแง่มุมเช่นเพลงเศรษฐกิจภาพยนตร์รายการทีวีและอาหารหรือคุณธรรมในสังคมคือเขาถาม sample ของเขาเนี่ยซึ่งเป็นประชาชนเนี่ยแล้วมีหลากหลาย generation นะฮะ ใน sample set นี้นะไม่ได้มีคนซึ่งอายุเท่ากันหมดนะฮะ คือใน sample set นี้มีคนซึ่งอายุมากมีคนซึ่งอายุน้อยเป็นคนซึ่งมาหลากหลาย generation ไม่ว่าจะเป็น baby boomer Gen X Gen Y หรือแม้กระทั่ง millennial ปรากฏว่า แทบจะทั้งหมดโดยเฉลี่ยเนี่ยมองถึงอดีต ในลักษณะคล้ายๆกัน คือแปลความว่าส่วนใหญ่เวลาคุยกับคนเนี่ยแล้วคนคนนั้นจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ว่าในสมัยที่พี่อายุเท่านี้เท่านี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ย คุณจะได้มุมมองในลักษณะนี้ จากคนซึ่ง มีวัยซึ่งแตกต่างคือมันเป็นวาทกรรมชุดเดียวกัน ซึ่งคุณจะได้จากเวลาคุณคุยกับคนอายุ40 50 หรือ 60 แปลความว่าคนซึ่งอายุ40 50 หรือ 60 หรือ 70 เนี่ย จำนวนมากเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมองชีวิตของตนเองในช่วงอายุ 9 ถึง 12 ปี 12 ถึง 15 ปี 15 ถึง 19 ปีในแบบใดแบบหนึ่งซึ่งมีความคล้ายคลึงกันเอาเป็นว่าคนซึ่งเป็นอายุ 60 อัพและคนซึ่งอายุ 40 อัพเนี่ยจะมองชีวิตของตนเองซึ่งเป็นอยู่ในช่วง 15 ถึง 18 เนี่ย คล้ายๆกัน ในมิตินี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าจากการสำรวจเนี่ยแอนดรูว์แวนดามนะเป็นคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ Washington Post เขาให้ข้อสังเกตซึ่งน่าสนใจเกี่ยวกับผลสำรวจดังกล่าวว่าอายุของผู้คนให้ข้อมูลเนี่ยเป็นตัวกำหนดสำคัญของการตัดสินใจว่าปีไหนเป็นยุคทองและยุคมืดของสหรัฐนะฮะแต่ผมคิดว่าอันนี้เป็นค่านิยมซึ่งไม่แตกต่างกันที่คุณไปทำ sample ในประเทศอื่นการสำรวจชี้ให้เห็นว่าไม่ว่าคนจะเกิดในช่วงปีไหนไม่ว่าคนจะเกิดในช่วงปีไหนเอาง่ายๆคือไม่ว่าก็จะเป็น Baby Boomer Gen X Gen Y หรือ Millennial เนี่ยหรือแม้กระทั่ง Gen Z เนี่ย พวกเขามักจะมองว่าช่วงวัยรุ่นคือยุคทองในด้านต่างๆเช่นคนมักจะมองว่าในช่วงปีที่สังคมมีคุณธรรมมากที่สุด และสื่อสารมวลชนมีความน่าเชื่อถือที่สุดคือช่วงปีที่พวกเขาอายุ 8-11 ปี ส่วนยุคทองของเศรษฐกิจรายการวิทยุโทรทัศน์และภาพยนตร์คือปีที่เขามีอายุ 12-15 ปี นอกจากนี้ยุคทองของแฟชั่นและการแข่งขันกีฬาและเพลงมักจะเป็นปีที่พวกเขาเป็นวัยรุ่นและนั่นก็คืออายุ 16 ปีถึง 19 ปีแอนดรูซึ่งเป็นคอลัมนิสต์ของ Washington Post เนี่ยเขาสรุปว่าช่วงวัยรุ่นมักจะเป็นช่วงอายุที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องหนักๆในชีวิตนักเช่นสงครามในต่างแดนหรือความรุนแรงของภาวะโลกร้อนจึงอาจจะทำให้เรามีความรับรู้แตกต่างไปจากวัยอื่นๆ เช่นวัยเรียนหรือวัยผู้ใหญ่จึงส่งผลให้เราสามารถดื่มด่ำกับสิ่งต่างๆอย่างภาพยนตร์แฟชั่นหรือเพลงในชีวิตได้มากกว่า อีกทั้งข้อสังเกตนี้เชื่อมโยงกับงานวิจัยของสถาบันเอเรนเบิร์กแบสจากมหาวิทยาลัยเซาท์ออสเตรเลีย ที่ระบุว่าเรามักจะรู้สึก nostalgia มากที่สุดกับเพลงที่เราเคยฟังตอนอายุ 17 ปี ในเชิงจิตวิทยา nostalgia ทำงานเป็นนกลไกในการเผชิญหน้ากับปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความเครียดหรือการสูญเสียหรือการเปลี่ยนผ่านในชีวิต โดยการท่องไปในความทรงจำจากอดีตนั้นจะช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับตัวตนของเราและอาจจะทำให้ปัญหาที่เราประสบในปัจจุบันดูเบาลงได้ อันนี้ผมก็ทำเวลาเจอกับปัญหาซึ่งเกิดขึ้นในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยผมจะนึกถึงสิ่งที่เราก้าวข้าม แล้วก็เอาชนะได้ในอดีตซึ่งเคยเป็นปัญหาซึ่งอาจจะใหญ่กว่า มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราน่าจะก้าวข้ามช่วงซึ่งเป็นปัญหาในยุคปัจจุบันไปได้หรือบางทีมันอาจจะทำให้เราลืมถึงสิ่งที่เผชิญหน้าอยู่ซึ่งอาจจะเจ็บปวดนะฮะมองถึงความเจ็บปวดในอดีตบางทีมันมากกว่าและทำให้คุณลืมถึงสภาวะความเจ็บปวดทางจิตใจในปัจจุบันนี่เป็นวิธีที่มนุษย์เนี่ยในทางจิตวิทยารับมือกับปัญหาแต่การฟังเพลงเนี่ยมันทำให้กระตุ้นถึงความทรงจำในอดีต ซึ่งทำให้คุณนึกถึงทั้งปัญหา รวมไปถึงความทรงจำ ที่ดีๆในช่วงอดีตด้วยนะฮะ ความรู้สึกดังกล่าวยังมีบทบาทในการสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจหรือ psychological resiliency กล่าวคือหากเราได้นึกย้อนกลับไปถึงช่วงเวลายากลำบากในอดีตหรืออุปสรรคที่เราเคยผ่านมันมาได้แล้ว ก็จะช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจเพราะทำให้เราเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองว่าจะนำไปสู่ความหวังและการมองโลกในแง่ดีได้หากเชื่อมโยงกับการโหยหาอดีตอาจกล่าวได้ว่าเพลงคือหนึ่งในตัวกระตุ้นความรู้สึกดังกล่าวเนื่องจากสิ่งเร้า จากประสาทสัมผัสของเราต่างเป็นตัวกระตุ้นหลักของการนึกถึงอดีตดังนั้นการฟังเพลงที่เคยฟังสมัยรุ่นสามารถพาเราย้อนกลับไปหาความทรงจำหรือความรู้สึกขณะนั้นได้ ผมคิดว่ามี 2-3 ประเด็นหนึ่งก็คือว่าเพลงเนี่ยมันกระตุ้นให้เราคิดถึงในห้วงเวลาซึ่งเราฟังเพลงนั้นมากที่สุดสำหรับผมถ้าผมฟังเพลงก็เคยสัญญาหรือลาก่อนหรือได้อย่างเสียอย่างหรือยินยอมของอัศนีวสันต์เนี่ย มันจะทำให้ผมนึกถึงสมัยวัยเด็กช่วงป.5 ป.6 แล้วก็ม.1 ม.2 ที่ผมชอบฟังเพลงอัศนีวสันต์ทำให้นึกถึงความทรงจำในยุคนั้นซึ่งล้วนแล้วแต่ส่วนใหญ่เป็นความทรงจำที่ดีเยี่ยมนะฮะ แล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าคุณไปถามคนตอนเนี้ยตอนที่เขาโตแล้วไม่ว่าคนคนนั้นอายุเท่าไหร่ก็ตามให้เขาแก่มาก หรือยังไม่แก่มากอยู่ในวัยกลางคนหรือเลยวัยกลางคนนิดๆอย่างผมเนี่ยยังไม่แก่แต่ว่าเลยวัยกลางคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น70 60 50 40มักจะตอบนะฮะมักจะตอบแล้วผมเชื่อว่านี้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนจะคล้ายๆกันมักจะตอบว่าเฮ้ยช่วงซึ่งค่านิยมในสังคมเนี่ยมันมีคุณธรรมทุกอย่างมันดีเนี่ยสื่อสารมวลชนปฏิบัติหน้าที่แบบที่เป็นสื่อสารมวลชนเนี่ยนะฮะค่านิยมหลายเรื่องมันเป็นสิ่งที่น่าเอาเยี่ยงอย่างอะยุคทองแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงซึ่งเรายังเด็กอยู่ก็คือช่วงที่เราอายุ8ถึง11 ปีมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆส่วนใหญ่เราจะมองว่าค่านิยมของสังคมมันดีกว่าสมัยก่อน ที่น่าสนใจคือว่าถ้าคุณไปถาม คนซึ่งตอนนี้อายุ8ถึง11 ขวบ แต่คุณไปถามเขาในอนาคต ส่วนใหญ่เขาก็จะตอบ ว่าตอนที่เขาอายุ8ถึง11 ขวบเนี่ยค่านิยมในสังคมเนี่ยมันดีกว่าในปัจจุบัน เอาง่ายๆคือคนส่วนใหญ่ จะมองว่าค่านิยมของสังคม แล้วก็ตัวอย่างดีๆในสังคมแบบที่มีอะไรเงี้ย บุคคลสาธารณะอะไรเงี้ยสื่อสารมวลชนอะไรเงี้ยทุกเรื่องอะ รวมทั้งนักการเมืองด้วย ส่วนใหญ่จะมองว่าในอดีตตอนที่เราเด็กเนี่ยดีกว่าในยุคปัจจุบัน เป็นอย่างนี้จริงๆก็คือว่าเอาจริงๆในเชิงmemory imprint ตรงเนี้ย เรามีความ nostalgic โดยธรรมชาติ และเป็นสิ่งที่กำกับมาด้วยอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล เผลอๆไม่ใช่ข้อเท็จจริง แล้วส่วนวิทยุโทรทัศน์ภาพยนตร์และเพลงซึ่งเรารู้สึกอิ่มเอม ว่ามันไพเราะเหลือเกินส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ ถ้าไปดู sample นี้เนี่ย ผมเชื่อว่ามันคล้ายกับ sample ส่วนใหญ่ซึ่งถ้าคุณทำโพลแบบนี้ในทุกประเทศนั่นก็คือว่าเราจะมองว่าเพลงและภาพยนตร์ และซีรีส์ที่เราได้ชมตอนอายุ 12-15 เนี่ยโหมันสุดยอด ผมเจอคนรุ่นเก่าก็จะบอกว่าโอ้โหสมัยก่อนเอลวิสสุดยอด ผมคุยกับเด็กผมก็บอกว่าสมัยก่อนไมเคิลแจ็กสันเนี่ยสุดยอด เดี๋ยวเด็กรุ่นนี้ที่เด็กอยู่พอโตขึ้นมามันก็จะบอกว่าโอ้สมัยน้อนเนี่ยสมัยน้อนตอนที่ลุง ยังเด็กเนี่ย โอ้โหเทเลอร์สวิฟต์เนี่ยสุดยอด หรือไม่ใช่เทเลอร์สวิฟต์มันอีกหน่อยมันก็มีคนอ่ะหลังจากเทเลอร์สวิฟต์อ่ะ นะหรือเด็กๆตอนนี้ที่โตขึ้นมามันก็จะบอกสมัยก่อนเนี่ยแบล็คพิงค์สุดยอด เอาง่ายๆคือทุกคนเนี่ยกลายมาเป็นโรค nostalgia หมดเพราะว่ามันไม่ได้เป็นโรคมันเป็นสภาวะความเป็นปกติทางจิตวิทยา เรื่องการแข่งขันกีฬาเนี่ยทุกคนจะคิดว่าการแข่งขันกีฬายุคทองเนี่ยมันจริงๆตอนนั้นคือยุคอายุ 16-19 ปีผมเนี่ยจะระลึกถึงไมเคิลจอร์แดน แลร์รี่เบิร์ดเมจิกจอห์นสันว่าโอ้โหตอนนั้นน่ะมันเป็นบ้าเลยเด็กซึ่งโตจากยุคนี้อีกหน่อยมันก็จะพูดถึงอะไรอะ ลูก้าดอนคิชแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์เด็กซึ่งโตจากยุคนี้มันอาจจะพูดถึงเอ็มบัปเป้หรือฮาเลนใช่ไหมผมเจอคนรุ่นเก่าเขาจะพูดถึงเปเล่สุดยอดโยฮันครอฟสุดยอดฟรานซ์บัคเกนบาวเวอร์ส่วนถ้าคุยกับคนยุคผมเราก็บอกว่าสมัยก่อนรูทกูลิตสุดยอดมาโกแวนบัสเตนสุดยอดเดวิดเบคแฮมสุดยอดเลโอเนลเมสซี่โรนัลโดสุดยอด Nostalgia ความระลึกถึงอดีตด้วยความรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันสมบูรณ์ไปหมด มันเป็นสภาวะความเป็นปกติทางจิตวิทยาเอาจริงแล้วคนส่วนใหญ่มีสิ่งนี้คราวนี้ อีกปัญหาหนึ่งคนส่วนน้อยเป็นส่วนน้อยนะฮะแต่ จะมีปัญหาอีกแบบก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอดีตเนี่ย จะมองในแง่ลบแต่ว่าคนใน category นี้เนี่ยจะโชคดีในมุมหนึ่งก็คือว่า จะไม่ได้มองอนาคตด้วยความเป็นห่วงจะไม่ได้มองอนาคตด้วยความหม่นหมอง จะมองโอกาสว่าจากปัจจุบันไปสู่อนาคตเนี่ยมีโอกาสในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่ทำให้ตนเองและสังคมมีความสุข คนซึ่งมองอดีตด้วยความขมขื่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ฟังเพลงเก่าก็จะนึกถึงความเศร้าแล้วเริ่มร้องไห้ ใช่ไหม คนซึ่งอยู่ใน category นี้เนี่ย ก็จะหาความสุขในการจินตนาการไปถึงอนาคตว่าจะสามารถทำอะไรได้ ในทางจิตวิทยาคนที่เป็นแบบนี้ ไม่ใช่ไม่มีปัญหานะก็มีปัญหา ก็คือว่าเวลาเราเลือกถึงอดีตฟังเพลงเก่าขึ้นมา เริ่มร้องห่มร้องไห้ เศร้าโศก เริ่มมีความโมโหโทสะแต่ว่าพอคิดถึงอนาคตแล้ว มี happiness ส่วนบางคนพอคิดถึงอนาคตแล้วเฮ้ย มีแต่ความปั่นป่วนในจิตใจและมีแต่ความกังวล ผมอยู่ใน category ของคนส่วนใหญ่ นะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยจะมีปัญหาด้านจิตวิทยาของตนเองซึ่งแตกต่างกันไป และผมคิดว่า งานชิ้นนี้ของ The Matter เนี่ยเขียนได้ทำให้เรานึกถึงมุมมองและทัศนะของตนเอง ว่าเราเนี่ย nostalgic ขนาดไหน